สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางฮานอยปกตินะครับ ประจำวันพุธที่ เจ็ด ธันวาคมนะครับ สำหรับเมื่อวานฮานอยปกติเด่นเก้ามานะครับ แต่เจาะไม่มาต้องขออภัยสำหรับขาเจาะนะครับ ก็รุ้นกันต่อวันนี้ครับ เดี๋ยวผมรันให้ดูนะครับ เก้า รอบที่ผ่านมา เก้า รอบที่ผ่านมา ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์ เนี่ย มา สี่ รอบอะ <laughs> เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกอะ เหมือนมารอบเว้นรอบเลยพูดถึงนะครับ ถ้าใครสังเกตดูดีๆนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เก้ารอบมา สี่ รอบ เนาะ โอ้โห มาเดินดีครับ เดินดี ก็เมื่อวานจากเด่น เมื่อวานออก แปดศูนย์เจ็ด เก้าศูนย์ เด่นสุดที่จับได้คือ แปด นะครับ วิ่งวนรุ่นล่าง แปด นะครับ ก็ฝากไว้ตั้งแต่ต้นคลิปแล้วกันครับ ท่านใดชอบแนวทางของผมและไม่อยากพลาดกดติดตามไว้ครับ และถ้าในแต่ละคลิปมีโฆษณาครับ รบกวนดูให้ผมด้วยนะครับ ฮานอยปกติวันนี้เด่นสุด แปด ครับผม วิ่งบนรุ่นล่าง แปด ครับ ศูนย์แปด ศูนย์แปด เจ็ดแปด ศูนย์แปด เจ็ดแปด เก้าแปด สองเจ็ด สองแปด เก้าเจ็ด มาศูนย์เข้าไปครับผม ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์แปดแปด ศูนย์เจ็ดแปด ศูนย์เก้าแปด ศูนย์สองเจ็ด ศูนย์สองแปด และก็ศูนย์เก้าเจ็ด นะครับ ได้ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอยปกติครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังครับ สวัสดีครับ